และอีกข่าวหนึ่งแม้กระทั่งคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็สามารถติดโควิดได้นะคะ ไปฟังกันค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับสู่ Talkwithcream ค่ะ วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับพี่หวานแต่แดงพี่หวานยังบินอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้พี่หวาน take leave กลับมากรุงเทพค่ะแต่วันนี้เราจะมาคุยประเด็นที่พีคกว่านั้นก็คือ
อ่ะ
พี่ครีมเคยติดโควิดที่ดูไบค่ะ วันนี้นะคะ พี่หวานจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า อาการที่ติดรัฐบาลที่ดูไบจัดการยังไง แล้วก็รวมไปถึง การที่เราจะต้องดูแลตัวเองต่างๆเนาะและอีกข่าวหนึ่งแม้กระทั่งคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็สามารถติดโควิดได้นะคะ ไปฟังกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หวานนะคะ อย่างที่เคยเจอกันมาตลอดเนาะ
ต่อไปนะคะพี่หวานก็คือตอนที่ฉีดวัคซีน
อ๋อโอเค แล้วก็ทาง Emirates เขามีนโยบายให้พนักงานทุกคนฉีดวัคซีนก่อน เราก็เลยเอ่อหลังจาก เอ่อกักตัวแล้วก็หายเรียบร้อยแล้วเนาะสามสามอาทิตย์ แล้วก็ได้วัคซีนเอ่อไฟเซอร์เข็มแรก อืม
มีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้โห หลังจากเข็มแรกเนี่ย ประมาณหกชั่วโมง ไข้ขึ้น ปวดเอ่อปวดแขนเนาะฉีดข้างซ้ายคือแบบแล้วก็ยกไม่ขึ้นเลยแม้กระทั่งแบบ กระดาษอะยังต้องอย่างเงี้ย หยิบ
ไฟเซอร์เนี่ยนะพี่
มันปวดมากแล้วมันยกไม่ขึ้น
อ๋อไฟเซอร์ก็ปวดเหมือนกัน
แล้วก็เป็นไข้แล้วก็ต้องนอนซมอยู่ประมาณ วันที่สองอะทั้งวันเลยอะอืมแล้วตื่นอีกทีตอนสามทุ่มมั้งมาหอบมาหาอะไรกินแค่นั้นแหละแล้วก็พอนอนอีกตื่นนึงก็ค่อยยังชั่วค่ะคือเหมือนกับว่าไฟเซอร์นี่ค่อนข้าง ค่อนข้าง เอฟเฟกต์แรงมากๆอืมแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรอ่ะลองดูหลังจากนอนไปสองตื่นเนาะอืมวันที่วันที่สามอ่ะถึงจะมีแรงแล้วก็แบบออกกำลังกายออกไปทำกับข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แรง และหลังจากนั้นพี่หวานก็คือต้องรอกี่วันคะถึงจะไปฉีดโดสที่สอง
ระหว่างนั้นก็รอ ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อที่จะฉีดเข็มที่สอง แต่หลังจากที่ฉีดเข็มที่สองปุ๊บอะฉีดตอนเช้าเนาะเจ็ดโมงเช้า แล้วก็ ทั้งวันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น อืมก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย แต่ว่าเรารู้
ก็อืม
trick มาก่อนก็คือว่า ต้องดื่มน้ำเยอะๆ อืม
ก็คือทุกครั้งตั้งแต่เข็มแรกเลยก่อนที่เราจะต้องไปฉีดยาโควิด
ก็ทุกๆวันทำ ปกติอะค่ะ แต่ว่าก่อนก่อนฉีดและหลังฉีดแล้วพยายามดื่มน้ำกินวิตามินซีเยอะๆอะไรเงี้ยเออ
อ๋อก็คือดื่มน้ำกับวิตามินซีแล้วพวกคาเฟอีนกาแฟห้าม
งดค่ะงดงดคือหมอไม่ได้บอกว่างดแต่เรางดเองก็คิดว่ามันคงเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย
อืม เรางดเอง อ๋อโอเค
อืม อ่ะแต่เหล้าแอลกอฮอล์เนี่ยงดแน่นอนนะคะ
อ๋อเหล้าแอลกอฮอล์งดแน่นอนโอเคค่ะ
งดแน่นอนนะคะ นั่นแหละอืมแล้วก็พอฉีดปุ๊บไม่มีอาการอืมก็เราก็รอแบบเราก็ลุ้นว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ถามเพื่อนๆมาคนที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยหลังจากฉีดเข็มที่สองอะก็คือคนที่ดื่มน้ำเยอะแล้วก็ทานวิตามินซี
อืม
แหละ
ถึงไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทำเลยทำตามนั้นแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นจริงๆอืม
แต่อันเนี้ยครีมเห็นมีบางคนที่เขาแบบฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ยังติดโควิดอยู่
อืม
อันนั้นมันเป็นเพราะอะไรพี่หวาน
จากประสบการณ์นะคะคือ จากประสบการณ์ตรงอ่าก็คือคนที่ติดโควิดหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วมันก็คือฉีดแค่เข็มแรกค่ะไม่ก็ฉีด
อ๋อเข็มแรกแล้วก็เป็นร่อนป๊อป
อ่า <laughs> ฉีดแค่เข็มแรกแล้วก็อาจจะแบบติดเชื้อระหว่างนั้นระหว่างรอเข็มที่สองอยู่หรือฉีดเข็มที่สองไปแล้วแต่ก็ ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมถึงอืมคือ คุณหมอที่ฉีดไฟเซอร์นะคะบอกว่ามัน มัน วัคซีนมันจะยังไม่แบบมีประสิทธิภาพครอบคลุมเราทันทีเลยแต่ว่ามันจะต้องรอสักพักหนึ่งอย่างเช่นแบบรอหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยให้มันแบบว่า boost up ตัวเองเพื่อที่จะแบบปกป้องเรามากไปได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพของมันอันนี้จากที่จากคุณหมอบอกนะคะ
อืม โอเค
อ่า
ก็คือไม่ใช่แบบฉีดแล้วแล้วก็ไม่ไม่ระวังตัวไม่ใช่ก็คือยังต้องระวังตัวอยู่
คุณหมอ คุณหมอบอกว่าหนูจะเอ่อ it's not a serum after the snake bite เราก็แบบอ่าโอเค got it
โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อ่า
แล้วคราวนี้ก็คืออีกกรณีหนึ่ง
อืม
ตะกี้เราก็เล่าไปถึงประเด็นตั้งแต่ติดโควิดจนหายรัฐบาลจัดการแล้วก็ฉีดโควิดแล้วเนาะ
อ่าฮะ อือฮึ ฉีดวัคซีนอ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งประเด็นที่ว่า ลูกเรือได้ฉีดโควิดยี่ห้ออะไรบ้างนะคะวัคซีน
หลักๆเลยนะคะก็คือไฟเซอร์กับซิโนฟาร์มค่ะของเอมิเรตส์
เออ
หลักๆเลย
ของ Emirates ที่ให้ก็คือไฟเซอร์กับซิโนฟาร์มไม่มีโมเดอร์นาใช่ไหม
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะวัคซีนที่เราจะฉีดได้นะคะก็คือ เอ่อจะต้องได้รับการรองรับ approve จากหน่วยงานที่ชื่อว่า จี ซี เอ เอ ก่อนเพราะว่า จี ซี เอ เอ เนี่ยเป็นคนแบบออก license ให้เราว่าเออ
ออก license ก็คือเป็นการบินของที่ Middle East อืม
ใช่ ใช่ใช่อืมนั่นแหละ
ประมาณนี้โอเคพี่หวานอันนี้สุดท้ายแล้วพี่หวานฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะสำหรับคนที่อยากจะยังอยากเป็นแอร์อยู่หรือผู้ชมทางบ้านที่ลังเลว่าจะฉีดวัคซีนดีไหมยี่ห้อไหนดีพี่หวาน
อืม ประมาณนี้ อืม อืม
พี่หวานคิดว่ายังไง
ส่วนตัวนะคะ ถือว่าเอ่อหวานคิดว่ามีดีกว่าไม่มีเลย อืมถ้าคุณพร้อมเอ่อและโอกาสนั้นมาถึงก็ฉีดก็ได้หรือถ้าคุณคิดว่ามันยังไม่เหมาะสมกับเราหรือเรายังไม่พร้อมก็ยังไม่ฉีดคือไม่ต้องบังคับตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดถ้าถึง แต่ไม่ต้องบังคับตัวเองให้ฉีดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราจะต้องเอ่อมั่นใจว่าทั้งคนที่ฉีดและคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะต้องมั่นใจว่าเรามี มาตรการป้องกันอย่างอย่างเข้มงวดไม่กาดตกอืมจริงๆ ถึงทั้งทั้งทั้งที่ฉีดแล้วอะอย่างหวานเนาะฉีดแล้วก็ยังต้องใส่มาสก์ต้องต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดอะไรเงี้ยคือเราต้อง เราต้องสร้างให้มันเป็นนิสัยของเราอืมเพราะว่าใครมันอาจจะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาที่มาฆ่าไฟเซอร์ได้หรือยังไง
โอเค เราก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องของอนาคตและก็สุดท้ายนี้วันนี้คิมก็ต้องขอขอบคุณพี่หวานพี่หวานแต่
ก็เราก็ไม่รู้ใช่
เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินวันนี้คิมจะไปส่งพี่หวานที่สนามบินนะคะวันนี้ก็จะมีประมาณสาม อี พี แหละทุกคนก็จะไล่ๆกันไป
อ่ะ อ่ะต้องพูดก่อนคือพี่หวานอ่ะเอ่อได้ annual leave มา
กี่เดือนนะคะ
ยี่สิบหกวัน <laughs> อย่าไปพูดหนึ่งเดือนสิ เออยี่สิบหกวัน
กลับไปต้องกักตัวไหมคะพี่
เออพี่หวานโชคดีก็คือมาก่อนมาถึงที่ไทยก่อนที่จะมีมาตรการบอกว่าให้ยกเลิกสิบเอ่อยกเลิกกักตัวเจ็ดวันเอ่อไปเป็นสิบสิบห้าสิบสี่วันเหมือนเดิม
ยกเลิกสิบสี่ไปเจ็ด
อืมๆตอนของพี่อ่ะอืมบอกว่า
อืม
เอ่อ ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วให้มาเอ่อกักตัวแค่เจ็ดวันถูกปะ
อืม
แต่ว่าวันที่พี่กำลังจะเดินทางประมาณวันที่สามสิบ เมษามันมีกฎใหม่ออกมาบอกว่าเอ่อเดือนหน้าใครมาถึงที่ไทยอะยกเลิกเจ็ดวันแล้วให้เป็นสิบสี่วันไปเลย
อื
อ่าฮะอ่าฮะแต่โชคดีคือพี่หวานถึงไทยวันที่สามสิบเมษาคือไม่ต้องกักตัวเพิ่มใช่ใช่ใช่แล้วก็พอกักตัวปุ๊บ
ม ไม่ต้องกักตัวเพิ่มโอเค
เอ่อมี swab test สองครั้งก่อนแล้วก็ก่อน หลังจากเช็คอินครั้งคืนแรกแล้วก็ ก่อนเช็คเอาท์ประมาณ สองคืนอ่า
โอเคอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้น้องคิมเคยทำรีวิวแล้วก็คือตามที่พี่คิมเคยทำแล้วกักตัวในไทยเอวันนี้ขอบคุณพี่หวานมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ อืม ค่ะ